นี่ทุกคนเรายังไม่อาบน้ำเลยเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนตอนนี้นะ วันนี้ ตื่นเต้นระบบยังไม่เปิดนะทุกคนถ้าเผื่อเปิดมันจะมีให้ ล็อกอินอยู่ตรงนี้ ตื่นเต้นเดี๋ยวก็ย่าไปแปรงฟันอาบน้ำก่อนพี่ตื่นพี่ลาแถววันนี้ ตื่นเต้นก็คือขออนุญาตทำใจตื่นเต้น ขอได้เถอะเอาตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสามสิบสาม ใกล้ๆประกาศแล้วทุกคนพี่ก็ยังไม่ไปโรงเรียนก็ พี่ก็ ใส่ชุด รอรอเรียบร้อยแล้วพี่ว่า พี่น่าจะไปกินข้าวก่อน พี่ดูคลิปพี่ไอจัง คือ the best ในการที่ reference ในการเข้ามหาวิทยาลัยเลยในเข้าในการเข้าจุฬา รับแล้วรับพี่เถอะ เดี๋ยวพี่จะมาเปิดพอร์ตให้ทุกคนดู ว่าพี่ทำอะไรไปบ้าง ในกิจกรรมต่างๆในในได้ไปรับในผลงานระดับประเทศ ระดับจังหวัดและระดับโลกนั่นเอง ก็เราไปดูกัน แล้วเพื่อติดพี่จะมาแชร์พอร์ตให้น้องๆเลย และแนะแนวน้องๆอย่างดีว่าต้องเตรียมตัวยังไงอะไรแบบนี้ในที่โรงเรียน ได้เจอกันตอนประกาศผลประกาศออกแล้วเราจะกำลังจะใส่รหัส ติดแล้วกายทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิว ติดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเดี๋ยวพี่จะไปตรงตัวจริงนะทุกคน พี่ติดตัวจริงนะพี่จะมาเจอคำถามแรกกันเลยคำถามแรกก็คือ แนะนำตัวเองให้อาจารย์ฟังหน่อย คำถามที่สอง อาชีพครอบครัวเป็นยังไงบ้าง อันที่สามนำเสนอผลงานให้อาจารย์ฟังหน่อยว่าเราทำอะไรเกี่ยวกับอะไรมันเป็นแบบไหน แล้วก็ โครงงานของเรานี่วิธีการทำโครงงานเรา ใช้การตรวจอะไรบ้างใช้เครื่องมืออะไรในการตรวจ เช่นพี่ตรวจหญ้าเนเปียอิสราเอลพี่ใช้น้ำโรงงานและน้ำประปามาทดสอบ นั่นเองว่าวิจัยในการทำอันนี้มัน อันน้ำไหนดีกว่ากันแล้วก็ดินในพื้นที่ชุมชน นั้นและดินในโรงเรียน อุปกรณ์ที่ใช้ตรวจมีอะไรมั่ง อาจารย์เห็น เห็นพีอ่ะเป็นเด็กกิจกรรมทำไมไม่เข้าพวกสายนิเทศ อันนี้พี่แนะนำเป็นตอบของตัวเอง พี่เลยตอบว่าพี่ได้ทดลองแล้วมันเลยไม่ใช่เกี่ยวกับพีนั่นเอง มันไม่ว่าเป็นพีชอบ พี่ชอบในสายวิทยาศาสตร์ พวกฟิสิกส์เคมีชีวะ คือส่วนมากคือชอบชีวะกับเคมี ก็คือคณิตก็คือไปไม่รอด ก็คือก็ต้องเรียนแหละ แล้วก็อาจารย์ชมเราชมพีด้วยว่า อาจารย์ชอบในการตอบนี่มั่นใจมากว่าอันไหนไม่รู้ ไม่ทราบก็บอกอาจารย์ อาจารย์ก็ถือว่าโอเคมากๆ รู้ไหมว่าคณะเกษตรจุฬาเนี่ย ไม่ได้เรียนที่กรุงเทพอย่างเดียว เรียนที่น่านด้วย พีเลยได้ตอบได้ว่าพีถือว่าโอเค เพราะพีรู้พีสืบจากพี่ๆใน TikTok ด้วยว่าปีแรกปีหนึ่ง ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสองเทอมสองจะได้ไปเรียนที่น่าน กลับมาปีสี่เทอมหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ตัวเองอยากจะไปต่อยอดด้านไหนของครอบครัว หรือด้านไหนของอาชีพที่เราอยากจะเป็น พีก็ถือว่าเจอคำถามแค่นี้ไม่ถึงสิบนาที พีถือว่าโอเค กดดันไหม ไม่กดดันกัน อาจารย์เป็นกันเองมากเลย อาจารย์น่ารัก แม่บ้านน่ารักมาก อยากจะขอบคุณแบบพี่ๆยามด้วย น่ารักมากๆของสยาม เอ้ยไม่ใช่สยามสิ มันก็อยู่แถวสยาม มันอยู่จุฬานั่นเอง จุฬาพัฒน์สิบสามนั่นเอง น่ารักมาก อาจารย์คือแบบ เหมือนแม่คนหนึ่งเลย น่ารักแบบมากๆ สำหรับพีนะ พีถือว่าโอเค คำถามก็ถือว่ากดดันไหม ไม่กดดัน พีก็มีที่เรียนแล้วนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนและพี่ๆ แม่ๆ และคุณครูทุกคนที่เป็นเบื้องหลังให้พี พีก็ประสบความสำเร็จในการที่จะไปถึงจุดหนึ่งแล้ว เหลือปริญญา รับปริญญาเองครับ เผื่อพีเรียนได้ พีก็จะทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้เห็น เองก็พีก็ได้ไป make friend กับเพื่อนในที่ไปสัมภาษณ์ด้วย เชื่อไหม พีไปสัมภาษณ์เหมือนพีได้เพื่อนใหม่ประมาณสิบคนเลย เพื่อนๆคือน่ารักมาก คือพีได้ไปทักทาย คือพีเป็นคนทักทายคนอยู่แล้ว พีก็ไปทักทาย พีก็เหมือนได้เพื่อนใหม่ คือเราจะไปไปหาแบบฉันต้องได้ ฉันต้องได้ ทำไม คือพีต้องหาเพื่อนใหม่ และเห็นรอยยิ้ม ส่งต่อรอยยิ้มให้กับคนอื่นนั่นเอง ถือว่าตัวเองเก่งมากๆ และตัวเองสามารถหา make friend กับเพื่อนได้หลายๆคณะเลยนั่นเอง พี่ก็เป็นตัวแทนให้น้องๆ ก็สู้ๆนะ คนที่ไม่ได้จุฬาพี่ก็ขอว่าอวยพรให้ว่า รอบหนึ่งเราไม่ได้เราอาจจะไปได้รอบสามนั่นเองก็ถือว่า มันเป็นดวงด้วยแหละพี่พี่ว่าเช่นมขพี่ไม่ติดแต่พี่มาติดจุฬาก็คือเป็นเป็นดวงด้วยแหละ ก็คือผลงานเราอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่พี่ถือว่าพี่ทำเต็มที่แล้วทุกคนทำเต็มที่แล้วรอบแรกอ่ะ พี่ก็ว่าเป็นกำลังใจให้พี่ไม่ได้ว่าอย่าไม่ต้องไปด่านะมาอะไรนะพี่ว่าเรียนที่ไหนดีหมดแต่เราเลือกเรียนในสายที่ตัวเองชอบจริงๆอันไหนตัวเองไม่ชอบอันไหนตัวเอง ทำไม่ได้อย่าเรียนเลยพี่แนะนำ เราทำเช่นพี่ชอบสายชีวะพี่ก็ลงเป็นคณะวิทย์ คณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยาของมหาวิทยาลัยสารคามนั่นเองมหาสารคามพี่ก็ติดตัวจริง แล้วก็ เกี่ยวกับอันนี้อีกก็เป็นอันนี้มันก็เป็นสายวิทย์ สายวิทย์ด้วยและสายแบบ คณิตด้วยก็เป็นคำนวณในการที่เป็นผู้ประกอบการนั่นเองพี่ถือว่าพี่เก่งมาก ที่พี่มา ทำจุดๆนี้ได้ก็พี่จะไปสามารถแนะแนวให้น้องๆได้นะบ๊ายบายแค่นี้ สุดยอดหน้าตัวเองเดี๋ยวไปดูผลสำเร็จของพี่เลย